เรื่องเปรตมารอรับส่วนบุญเมื่อครั้งที่พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายวัดเวฬุวันให้กับพระพุทธเจ้านั้นนะครับ บางคนน่ะอาจจะรู้แล้ว แต่ก็ยังเชื่อว่ามีอีกหลายคนเลยทีเดียวที่อาจจะยังไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ ในคลิปนี้ผมก็เลยจะถือโอกาสนำเรื่องราวเหล่านี้นะครับ มาเล่าถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆฟัง ซึ่งก็จะเล่าไปตามเนื้อหาที่ปรากฏในพระไตรปิฎกตามสไตล์รายการเล่าแบบพุทธของทางช่องเรานะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของพวกเราทั้งหลาย เมื่อได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทรงประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไป เสด็จไปยังเมืองมคธ โปรดชฎิลสามพี่น้อง จากนั้นก็มาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร ตามคำปฏิญญาที่ทรงได้ให้ไว้ เมื่อครั้งอยู่ที่ภูเขาปันทวะ ตอนนั้นน่ะก็เป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งสองพระองค์นะครับ พระพุทธเจ้าเพิ่งออกบวชใหม่ๆ ยังไม่ได้ตรัสรู้